ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมสตีฟชานรงค์นะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คตามล่าเมสซี่นะครับผมเมสซี่เมสซี่ผมมาแล้วเมสซี่ big time ด้วย เอาครับผมมีงบอยู่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ใช่โอ้โหตายแล้ว อัดเสียงอยู่หน้าร้านนะครับผมก็ เสียงอะไรเข้าขออภัยด้วยนะครับโอเคเมสซี่ big time ด้วยนะตัวนี้ เรามาส่องนักเตะกันดีกว่า โอเคครับผม โอ้มีแพ็คโค้ดด้วยแต่ว่า ไม่สนใจ สนใจแพ็คนี้แพ็คเดียวอะ ทุกคน ผมมีงบอยู่ สี่พันหกร้อย ทองนะครับผมได้ประมาณห้ารอบนะ เก้าร้อยห้ารอบ นำทีมมาโดยเมสซี่นะครับผมเมสซี่ <laughs> big time โอ้โหตื่นเต้นว่ะ โอ้ล่างปีกว่ะไม่เป็นไรล่างปีกไม่เป็นไร ปีกก็มาเหอะครับมาเหอะ โอ้ มาเชล อือหือเฮ้ย bitz culer โอ้ย bitz culer เลยโอ้โหลืมดูเลยอืม โอ้ย เมสซี่ bitz culer โอเคครับตัวที่สองเนย์มาร์นะครับผม นะ เนย์มาร์เป็นโปร protective winger นะครับผมเป็นร่างปีกเหมือนกัน โอ้ถนัดสองเท้าด้วยเนย์มาร์สุดยอดเลยครับ agility นะ skill พิเศษมีไหมเนี่ยไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ ไม่น่าจะมีนะเนย์มาร์เนย์มาร์ตัวที่สามคือลุยส์ซัวเรสนะครับผมลุยส์ซัวเรสร่างนี้เป็น goal poacher อืมเหมาสามไปเลยดีไหม แต่ว่าขอนะขอเมสซี่ดีกว่า มี big time ติดทีมนะ อ่าโอ้ค่าพลังสวยมากครับโซเรส กับข้าวครับกับข้าวโอ้ไม่ใช่โอ้โหมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอ้ยตบมือกี่ครั้งแล้วนี่กู ใส่ไปก่อนหนึ่งร้อยทองนะผมไปไปเลยเพื่อน ถ้าเมสซี่มาก็จบอ่ะฮะ ไอ้ เฮ้ย สีทองหรือเปล่าครับ โอ้เริ่มจะลีลาแล้ว ตื่นเต้นนะ กลัวได้เหมาอ่ะดิ ลูกค้ามาไหมเนี่ย โอ้ย มาเถอะเพื่อนมาเถอะอ่ะ ปึ๊บอ่ะเมสซี่เมสซี่ เก้าร้อยแรกนะครับเอ้ยมาแล้วหนึ่งตัว หรือว่าจะเอาตัวเดียวพอปะ เออ มาแล้วโว้ยหนึ่งตัว ฮึบฮึบอืมน่าจะซัวเรสนะตัวนี้ เอ้ยเอ้ยลุยซัวเรสโอ้โหกองหน้าผมล้นทีมเลย
Wow.
เออ ไม่ตื่นเต้นอย่างนี้วะ เฮ้ยหรือเราจะไปซื้อโค้ดดีเนี่ย มา โอ้ยตื่นเต้น เฮ้ย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายอึ๊บมา จัดไปให้หมดเลย ตัวที่สองมา พุพุมาเถอะเพื่อนพุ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 ผมว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้โอ้ยไม่นอนละกู โอ้ไม่มีอะไรด้วย โอ้โห เลวันดอฟกี้นะ เฮ้ย มา อ่ะ เมสซี่ เมสซี่โอ้ยสัตว์เอ้ย <laughs> หัวกูจะปวด ปวดข้ามเลย อะไรเนี่ย โอ้โห อืม ไอ้ ผุมาเถอะเพื่อนผุขอผุนะ ผุ เออ โอ้โห โคตรเกลือเลยวะ เอ้ย ไป โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้บุสเกตมีตัวแจกอยู่แล้วมาทำไมเพื่อนโอ้ตายตาย หัวกูจะปวด เฮ้ย เอาละครับเรามาลุยกันต่อกันเลยนะครับผมมา โอ้โห ถ้าไม่ได้นี่ขอขอพักก่อนแล้วกันเนาะพี่เนาะ เพื่อนๆทุกท่านอือหือ โคตรเกลือเลย ไม่เคยอ่าอุดหนุนเกมอะไรเยอะขนาดนี้เลยครับผม อืม เหลือเก้าสิบเก้าตัวนะครับผม เฮ้ย เมสซี่เอ้ยเมสซี่อะมาหนึ่งร้อยทองไปก่อนเพื่อน พุมา โอ้โห กดข้ามครับอืม เฮ้ย อืม มา มาเถอะมาเถอะ มา เพื่อน เอ้ย เฮ้ย มีลุ้นเออ โอ้ย โอ้ทำไมไม่พูมาวะเมสซี่ไอ้บ้าเลย โอ้โห อ๋อเนมา โอเคครับเนมาก็ได้ครับ ดีกว่าไม่มาอะไรสักตัวเนาะ โอเค สรุปยอดวันนี้เนาะ โอ้ ห้าแปดเก้า เก้าโอ้โห โดนไปนะครับผมโดนไปทั้งหมด นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูยอดเนาะ นี่ครับนี่นี่ยอดทั้งหมดวันนี้นะครับผม พอแล้วครับผมผมว่าผมอ่า น่าจะพอแล้วเนาะ ไม่ไม่ต่อแล้วครับผมไม่ต่อแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเมสซี่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้โหโดนไปครึ่งแพ็คเลย ไม่เป็นไรครับ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เอาครับไม่บิดคือลงเคอร์เลอร์ครับ แค่สองตัวก็พอแล้วครับผมเมสซี่ใช้ showtime ไปเนาะ เราต้องมี limit ในตัวเรานะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขมุย
หลังจากที่ไปโดนยิงมา และไอ้หมอนี่มันกลับมาอีกครั้ง
แต่ละมื้อแต่ละ day นี่ have แต่แนวมาให้ think หนึ่งวันนี่ thousand situations กูละปวด head กลุ่ม heart.
ต้องเอาให้ได้นะครับตัวนี้ เหลืออีกแปดสิบเจ็ดตัวเลยนะ ใส่เพิ่มไป สามพัน ทอง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเปิดไปเลยครับเปิดไปเลยเปิดไป อ่ะ อืมไม่มาก็กดข้ามแค่นั้นแหละ อ๋อ จะให้กูเหมาจริงเลยพี่โกมา รอบ โอ้จบจบจนได้โอ้ย จบจนได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณขอบคุณที่ไม่ให้เหมาเยอะนะครับผม โอ้น่าจะมาตั้งแต่ตัวแรกเนาะ
Wow.
โอเคโอเค โอเคมาจนได้นะ เรียวเนลเมสซี่นะครับผมมาแล้วโอ้โห อืม โอ้โหตายตาย ล็อกไปก่อน <laughs> ล็อกไปก่อน โอ้มีเมสซี่เล่นแล้วเว้ยเออเพื่อนโอ้ ไปครับ โอ้โดนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ เกือบร้อยตัวอ่ะเกือบร้อยไปเลย ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งห้า ศูนย์ เจ็ดปึ๊บ โดนไปแปดสิบสามตัวเป็นไงเพื่อน เฮ้ยรู้งี้ไม่ไม่ใส่ร้อยทองแล้วทองมันเศษเนาะอืมโอเคครับได้มาแล้วครับผมไม่ ไม่เจ็บตัวมากนะครับผม อ่ะ สองคนนั้นอยู่ตรงนู้นเลย <laughs> อยู่ตรงนู้นรอเลยเพื่อน โอเคนะ มาแล้วจบครับจบจบไปครับเมสซี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็บาย สวัสดีครับลาไปก่อนอีกรอบนึง